มาต่อคลิปที่สะพมใส่สปริงโอ้ย ดูครับยาหน้าๆอย่างนี้ สปริงผมรอบ4500นะครับผมใส่ข้องช่างปุ๊ สปริง ซิงโอ้ย ดินเข้าตา และดูครับโอ้โหทุกคนเห็นไหม ไปไม่มีเครื่องโลดเลยครับแล้วไปเต็มเต็มน้าเลยนะผมอะ60ครับ M60 40เอาแล้วครับ ลองเร็วนึ่งแล้วเอาลองสปริงให้ดูครับ ดูฮะ <laughs> ครับโดยน้องชายผมเอง ดูครับโอ้โห เร็วหนึ่ง ลองสปริงครับลองสปริง เป็นไงบ้างครับ ช่างปุ๊ สปริง โหเร็วหนึ่งครับนี่เร็วหนึ่ง แล้วดูยาครับยาหน้าๆอย่างนี้ ไปไม่มีเครื่องโลดเลยทุกคน หนาลมนะครับ ไปเต็มใบเลยใครบอกหนักหนักดูครับ ตายแล้วถ้าไปปั่นแห้งๆบอกหนักดูของผมนี้ ไปแบบยา หน้าๆอย่างเงี้ยครับกระต่ายหนึ่งครับ <laughs> สปริง รอบผมรอบ4500ครับ และคันนี้ผมไปต่อใบมาด้วยนะที่ผมถ่ายลงอะ ตัวปั่น6ต้องครับต่อใบมา ดูครับ เอาเถอะ ใครรถเล็กๆแรงๆมาเฮ้ยผมชนหมดแล้วตอนเนี้ย <laughs> จะมาวิ่งเนี้ยนาเนี้ยมาชนผมชนหมดแล้วตอนเนี้ย <laughs> ผมอย่างบังเลยครับไปสบาย สปริงผมไม่ได้ปั๊มน้ำมันนะทุกคน ผมใส่เลยแล้วก็มาลองดูแล้วควันคืนไม่ค่อยมีครับไม่มีควันเลย น้ำมันกำลังพอดีครับไม่น่าด้วยไม่ต้องปรับอะไรเลย ดูครับ โหดีจังเลย โลซี่ก็กินข้าวเลยครับคันนี้ใส่ยางบังอะ แรงอยู่แล้วครับ แล้วใส่สปริงนี่ก็โห ถ้าเดิมๆผมอะไปเกียร์ซ้ำเนี่ยครับนาเนี้ย ผมลองมาแล้วปั้นมา4-5 เที่ยวแล้วครับนาเนี้ย ผมยังงงอยู่เนี่ยว่ามันไปได้ยังไงเนี่ย ยาเยอะๆอย่างเงี้ย <laughs> ผมยังงงว่ามันไปได้ยังไงรถ แล้วนาล่มนะครับไม่ใช่ไม่ล่มนะ ยาหน้าๆครับโอ้โห ดูฮะ ท่วมหัวผมอะ นี่คันเล็กๆเสร็จครับผมแน่นอนแล้ว อุ้ย เพื่อน เปิดปากมาเลยครับ ใครยังไม่ใส่สปริงลองใส่ได้ครับ ช่วยได้เยอะครับสปริง เยอะมากๆเลยครับช่วยได้เยอะมาก โหปั่นน้ำกระจายดินเดินกระจายหมดเลยทุกคนเลย ดูครับ แต่ยาวมันยาวนะมันจะนอนๆเงี้ยแต่เขาครับ ดูครับ <laughs> น้องผมขับโหดอยู่แล้วด้วย ไม่มีโลดครับเนี่ย ไปเต็มหน้าด้วยนะ ล่มมากๆเลยครับ คันเล็กมาร์ตี้ทุกคันเนี่ย ดูครับไฟเต็มหน้าด้วยนะคันผมอะ และล้อไม่ฟรีนะครับยางบังใช่ไหมช่วยได้เยอะใช่ไหม ดูครับ เฮ้ยนกเฮ้ยไม่ใช่นกเป็ดครับเป็ด ดูฮะ ไปนู่น โดนน้องผมปั่นเงี้ยวะ เป็ดครับเป็ด ตรงท่านหรือวะไม่เอา โอ้ยกล้อแล้ว โอ้ยเร็วหนึ่ง ไอ้หนูมันจะวิ่งเอามันบินได้นี่หว่าไอ้ตูดหมึก ดูครับสปริง เฮ้ยแตนปะวะ เฮ้ยถ้าแตนเนี่ยผมนี่ไม่ทันเลยเนี่ย หลังอยู่นู้นใช่ป่ะไม่รู้ พอไม่เปรียบเทียบหรอก ที่รู้แรงอย่างเดียวครับตอนนี้แรง ดูครับเร็วหนึ่ง ไปเต็มหน้าครับ <laughs> สะใจเลยทีนี้ชอบ นี่นาล่มนะครับเนี่ย หญ้าเยอะด้วย สุดยอดครับ ไม่ใช่รอบ3500นี่ผมตั้งรอบ4500มา ทีเนี้ยผมตั้งไปต้องชุด3500ชุดหนึ่ง4500ชุดหนึ่งแต่ทีนี้ผมได้4500คู่เลย เอาก็เอา ใส่ไปแล้วครับเรียบร้อย ไม่มีโลดเลย ไม่มีป่าเลยไหม มีปะวะ ไม่เอาพวกเกียร์ห้าโหล่มจริงนะครับ โอ้ยดูมันวิ่งชนแล้วนะ วิ่งเอาวิ่งเอาอะทุกคน โอ้นี่ถ้าผมเปลี่ยนเทอร์โบแบบคันพี่ผมนะโอ้โหสนุกครับ <laughs> หกสู้นะแล้วมันเป็นคันแห้งนะครับดีดีจังเลย อ๋อ อ๋อ โอ้โหเร็วหนึ่งครับก็ตายหนึ่งแต่ผมไม่ชอบขับครับมันเร็วจัด โอ้โห แล้วต่อไปมาไม่ด้วยครับ ดูครับเก็บหมด เก็บหมด นี่ถ้าคันเล็กมานี่ติดโอ้ยมันไล่ตัวจังวะนะอ๋อมันมีลูกด้วย ไอ้วิทย์ <laughs> หายแล้ว เอ้ย ดีนะน้องผมไม่ได้เอาปืนมา เอ้ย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  เดี๋ยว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 ขามัน ไป ดูครับโอ้โหทางลูก โอ้ย ลูกมัน ดูครับจิ๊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 บนางซ่านมาเลย มาเลย มาเลย อ้าว เฮ้ย จมโคลนจมโคลน ลูกมัน โอ้ย จะไปแกล้งมัน โอเคครับสปริงไส้ประมาณนี้ครับ เฮ้ยเดี๋ยวไปปั้นลูกมันตายมึง สร้างได้ครับ อันนี้ผมของ M 5000 60 62นะ มาไปนู่นแล้วมันมุดไปนู่นแล้ว โอเคครับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ อันนี้คลิปสปริงผมลองใส่สปริงมาแล้วว่า นั่นให้ดูว่าเป็นยังไงบ้าง มีล้อมันตกหรือไม่อะไรไหม ไม่ตกครับ ประหยัดน้ำมันด้วย ใส่ได้ครับแนะนำ ใครอยาก ดีไซน์มันในนี้ครับมันคืออย่างนี้ รอบมันมาไวก็เดิมครับ ไม่ใช่ว่ามันแรงแรงนะแค่รอบมันมาไวครับ โอ้ย ล้อมันมาไวแล้วก็ มันดีดล่มดีครับเนี่ย ใครมีคัดแห้ง ถ้าระบบน้ำมันก็จะนืดๆหน่อย แต่หกต้นดีดีครับเห็นไหม ดีดเอาดีดเอาเลยน่ะ เนี่ยมันดีดดีใช่ไหม อันนี้ขัดแห้งนะ โอ้ถ้าหกต้องอะร้องแน่ โอ้ยเขาอีกแล้ว โอเคครับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ โอ้ยเต็มหมดแล้ว สวัสดีครับผม